ສະບາຍດີ LT Vision ลาว-จีน-ไทย ประชุมความร่วมมือแม่โขงล้านช้าง สำนักข่าวซินหัวได้รายงานครับว่านายหวังอี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีน ในฐานะประธานการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศ แห่งความร่วมมือแม่โขงล้านช้างครั้งที่ 7 ที่พุกามเมียนมาได้ประกาศมาตรการความร่วมมือ 6 ประการ ในระยะต่อไปสำหรับกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งประกอบด้วย 1. แผนปฏิบัติการด้านการเกษตร เช่น ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตร ฝึกอบรมนักพยากรณ์อากาศด้านการเกษตร และพัฒนาพื้นที่การเกษตรสาธิต 2. แผนผลประโยชน์ด้านทรัพยากรน้ำ เสริมสร้างการแบ่งปันข้อมูลทางอุทกวิทยา ควบคุมอุทกภัย และความมั่นคงทางนิเวศวิทยา 3. แผนความร่วมมือด้านเศรษฐกิจดิจิทัล พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย และยกระดับทักษะเศรษฐกิจดิจิทัล 4. แผนความร่วมมือด้านอวกาศ พัฒนาดาวเทียมสำรวจโลก 5. แผนพัฒนาผู้มีความสามารถ มอบทุนการศึกษาและการฝึกอบรมให้กับประชาชนในกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขง และ 6. แผนพัฒนาความร่วมมือด้านสาธารณสุข จัดหาวัคซีนป้องกันโควิด-19 เสริมสร้างความร่วมมือในการวิจัยและพัฒนายา แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี